สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บ้านแพ้วนะครับ เรามากินมะพร้าวนะครับ เมืองมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเผานะครับ นะครับมะพร้าวเผา เผาใหม่ๆนะครับ สดๆ เดี๋ยวพามาดูเตาเผาครับ เตาเผายังไงครับ นี่ครับ เผาของจริงครับ ไม่ใช่มะพร้าวต้มนะครับ นี่มะพร้าวเผาครับ
หวานไหม
น้ำหวานครับ หวาน
ไม่ละของแม่ที่รอ เอาไหมเอา100ไหมเอาไหมคะซื้อไปอีก
เดี๋ยว จะกินตอนไหน
มันหวานดีอ่ะ
หวานครับ
เอาอีกสามลูก ตัวนั้นแหละเอาสาม
ครับ ลูกละ20 บาทนะครับ
หวานหวาน
หวานครับ
ยังไงสวนมะพร้าว
นี่ ถ้าเป็นต้นกล้านี่50 บาทนะครับ
พ่อค้าค่ะ พ่อค้าทำอะไรได้ด้วยอ่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นของดี
อันนี้ทำยากไหมคะ
เมืองไทยนะครับของดีบ้านแพ้ว
มาดู พ่อค้าเขาทำแบบ เอามีดขวานอ่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ อร่อยครับ หวานครับ